We have like something to ask the girls when they see the boy, which one that interact you more?
Don't look at the shoes, yeah. Don't look at the shoes, yeah.
Yeah, <laughs> we look at the boy. เลิศ พวกหนูมาเลือกซื้อรองเท้าที่นี่บ่อยไหมครับ บ่อยใช่ไหมครับ คู่ที่ชอบคือคู่ไหนครับผม คือยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยคะ ไนกี้ใช่ไหมครับ น้องอะไรครับเนี่ย เอาไว้ที่ตัวเองใส่แล้วจะดูแบบชีวิตดีอะครับ อันนี้หนักไหมล่ะ ความแม่คิดว่ามันหนัก
ใช่มัน
แต่ว่าอันเนี้ย ใช่ เข้าใจว่าพวกแบบชอบอะไรที่เบาๆ ก็อีกอันนึงก็คือ อะไรนะ เมื่อกี้ไอ้พูม่านั้นนะพบก็ใส่สวย พูม่าตัวนั้น
ไม่
พบชอบมันนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ได้ขอโทษครับโอ้ยตอนนี้ทุกคนกำลังเข้ามากันเต็มไปหมดเลยเราเพิ่งเห็น
บ้านใหญ่
เอ้ยบ้านใหญ่เราเคยเจอกันแล้ว อย่าโกรธกันนะลูก เอา <laughs> ศัตรูเยอะซะด้วยนะไอ้คนพวกนี้ <laughs> นี่ให้คนนี้ค่ะศัตรูเยอะ อุ้ยบ้านใหญ่มาทั้งทีมเลย น่ารัก น้องจะไปแข่งกันเหรอลูก เด็กๆจะไปแข่งกัน เด็กๆมาเอารองเท้าก่อน เอาได้ไหมสักอันไหม ไหนอันนี้ใช่ไหม อุ้ยมันละลานตา นี่มีถุงด้วยนะ มีถุงด้วย เฮ้ยแล้วไม่ได้มาทางฝั่งของไนกี้เลย นี่ไงฝั่งของไนกี้พี่เขา เด็กๆบ้านใหญ่ สวัสดีครับ จากช่องพี่ภพ ภพพิมพ์ ไม่รู้หนูรู้จักไหม พี่ภพ Just Football นะครับ ไอ้ภพนั่นนะครับลูก ไม่รู้จักไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องต๊อกต่อยจะถามว่าพวกหนูมาเลือกซื้อรองเท้าที่นี่บ่อยไหมครับ บ่อยใช่ไหมครับ คู่ที่ชอบคือคู่ไหนครับผม คือยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยคะ ไนกี้ใช่ไหมครับ น้องอะไรครับเนี่ย ออย น้องออย น้องออยชอบยี่ห้ออะไรครับ
แชมพู
วันนี้จะมาดูเทมโปใช่ไหม ต้องได้หรือเปล่าครับ วันนี้ต้องได้ยัง
ดูก่อน
อ๋อ ดูก่อน น้องชื่ออะไรครับ
น้องบอลครับ
น้องบอล น้องบอลชอบยี่ห้ออะไรครับ นี่ น้องบอลสายแฟนทอม เฮ้ย มันสวยนะครับ เอาเลยครับผม แม่จ่ายตังค์ให้สิครับผม เลือกครับ สู้นะลูก แล้วพวกเราเคยเจอกันไหมอะครับ เคยใช่ไหมดีมทีม เราหลบครับ เพราะว่าเราไม่มีใครโกรธกันใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกัน ดีมากครับ เลือกซะลูก เลือก เคยเจอกันแล้วบ้านใหญ่ พี่พบดูโมไหม โมลีเลียไง แต่ว่าโมลีเลียมันจะบานกว่า ใช่ โมลีเลียกับที่พี่พบซื้อไปรอบที่แล้ว แต่อันนี้คือเป็นนีโอที่เราไปเป็นอะไรที่ไปที่กรุงเทพอ่ะ
แต่หนูชอบสีดำไม่รู้อะ
สีดำเนี่ยน้าเฟิร์นตาลอยแล้วลูกน้าเฟิร์นตาลอยแล้ว ฝรั่งตาลอย ฝรั่งจะลำแล้ว ฝรั่งจะลำแล้วไป น้องพีมสอนเร็ว สอนได้ยูนาเร็ว อันนี้ก็สวย
สีขาวทองกับดำทอง
สีขาวทอง
ขาวทอง
ใช่
เอาแล้วไง
ฮะ <laughs> ไม่แต่ว่าแม่เป็นคนชอบสีสะอาด อ้าวน้าเฟิร์นน้าเฟิร์นถามสาวอะถ้าเป็นสาวๆมองกัน
Maybe we don't look at the shoes.
Yeah, <laughs> we look at the boy เลิศ
Yeah.
อ่ะไม่ต้องสนใจลูกว่าสีอะไรพวกผู้หญิงเขาไม่ได้ดูรองเท้าเราเขาดูหน้าตาเราลูกอ่ะพี่เขาบอกแล้วนี่ <laughs> Yeah, so which one do you like, white or black or
Depends on the socks as well.
Ah, maybe the socks is like black one or white one.
Yeah.
This one white and gold. น้าเฟิร์นไม่ถามหรอกน้าเฟิร์นไม่มองรองเท้าน้าเฟิร์นไม่มอง accessory น้าเฟิร์นมอง
หน้าก็ไม่มองเลย
ไม่มองหน้าด้วย เรารู้ดี ไอ้พี่แจ็คได้ค่ะ
กูไม่เชื่อ ไอ้ที่มีผมมา
<laughs> เฟิร์นไม่น่ากลัวนะเฟิร์นน่ากลัวมากับผู้หญิงแบบนี้น่ากลัวว่ะ
มึงจะมาบอกว่ามองตรงผมไอ้ที่หัวล้านมึงยังมองเลย
มากับผู้หญิงพี่ตัวทีไรฉันเหนื่อยก็การดูรองเท้าเขา
ไม่ได้ลูกสาวหรือลูกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดูสภาพจับมือกันแล้วนะคะ จับมือกันละจับมือให้กำลังใจกันละ เหมือนนะ <laughs> ที่สุดท้ายอันนี้ก็สวยนะพี่ภพ
ไม่อยากได้รองเท้า ไม่อยากได้ดำ
อ๋อ ไม่อยากขาวแดง เราลื้อของพี่เขาหมดแล้วนะนี่ลูก
ปล่อยผมยาวแล้วไว้ผม
เขาไปตัดตอนนี้มันสั้นหน้ากลมเป็นซาลาเปา
แต่จริงถ้าอยู่ได้เนี่ยอยู่กับต้อง
สวยพี่ภพอันนี้สวย
เอาคู่นี้ เลือกมาก
เอาไว้มาจากไหนเอา มาจากไหนเอา
หิวข้าวเลย
He's hungry, angry with the hunger.
Hangry.
Yeah, hungry.
สีดำก็
เอาไปสีดำอีกแต่นี้สวยนะ
Look expensive. ดูแพง ดูแพง
มีแค่นี้
Which one, the black one or the
สีดำ
อ่ะ ได้
พอละ
เอาปักไหมปักชื่อกับพี่เขาไหม
ได้หมด
เออ ไปบอกพี่เขาเร็ว เดี๋ยวกลับมาเอา กลับมาเอาตอนจะซ้อมบอล อันนี้พาสาวๆไปดูหมอก่อน เดี๋ยวสาวๆสาวๆเครียดแล้วเนี่ยสาวๆสาวๆเครียดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สีดำ
เอาอะไรเฟิร์น
สีดำไปมาไปมาคือสีดำ คนเยอะมาก ที่ร้านพี่เขาคนเยอะมากเยอะมากครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับว้าเราได้เจอเขาแล้ว ตอนนี้เขาโด่งดังเป็นเดอะดารา เราติดตามเขาทาง Facebook ตลอด เราแค่ไม่กล้าขอนิ้วกลางเขาเฉยๆแล้วตรงนี้ พี่โตฮะ
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้อะไร
โชค เราได้เจอพี่ๆแล้วครับ
ตัวบอลเนี่ย
เอาไปให้พี่เขาพี่แจ็คเขากำลังอันนี้อยู่ พี่บอย พี่บอย พี่บอยครับ ค่ะ พี่บอย พี่บอยอยู่เคียงข้างเสมอ พี่บอยครับ ขอโทษครับ เราจะฝากชื่อยังไงเหรอคะพี่บอย
เดี๋ยวให้น้องเขาปักชื่อให้ตรงนี้ครับ
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสิคะขอบคุณ เออ ไปบอกพี่เขา เดี๋ยวมารับได้ไหมคะพี่บอยครับ
มา
พอละ
เขาลงปุ๊บเขาเลือกปุ๊บเขาไปปั๊บ เดี๋ยวนะ
We come first and we go last
แล้วก็
เป็นผู้ชายคนเดียวกูรอได้แค่นี้ The only one boy that I can wait, the only one guy that I can wait. ขอโทษค่ะ <laughs> อุ้ยหล่อขึ้นเยอะตกใจตกใจพี่โตอุ้ยไม่เป็นไรครับราศีเราได้
น้องพบสูงขึ้นเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ สูงแล้วก็เจ็บบ่อยด้วยครับผมคราวนี้ขาเก้งก้างมากครับผม สารภาพว่าเราไปที่อื่นอยู่สองคู่นะครับ ตรงนี้สุดท้ายกลับมาคือตาการตาเลยทีเดียว
ได้เนื้อคู่แล้วครับเนื้อคู่อ๋อนี่ไงเนื้อคู่
ได้เนื้อคู่แล้ว มาร้านพี่ๆเมื่อไหร่ก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะคะ ตรงนี้ แล้วดูพี่ๆคือคืนมากอะพี่ๆแบบ เธอเรามีที่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่แล้วบอกเลยว่า ใครก็ตามนะคะผมที่ได้เกิดที่นี่ <laughs> จริงๆเขาอันนี้ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเอาใจนะครับ รู้สึกโชคดีที่พวกเรามีพี่ๆเขาอยู่ตรงนี้แล้วลูกเราเล่นบอล ไม่งั้นเราจะเดือดร้อนเหมือนน้องๆบางคน บ้านผมไม่มีที่ขายรองเท้าคืออะไรก่อน ใครไม่มีให้มาที่เพจ Facebook พี่ๆเขา พี่ๆเขาได้ พี่ๆเขาได้ เขาส่งทั่วไทยนะครับ ตรงนี้ ก็ตอนนี้แบรนด์ต่างๆ ก็คือจะต้องเป็น partner ของพี่ๆเขาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพี่ๆเขาเป็นตัวแทนที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วตรงนี้ เนี่ยพี่โตถึงขั้นแบบ ขอบคุณนะคะพี่เดี๋ยวมารับนะครับ จ่ายเงินก่อนครับ